ครับนะครับ สวัสดี FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูช่องไอ้หนุ่มนอนนา วันนี้ก็จะไปส่งดินปลูกนะครับ ที่ในเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ไปส่งแต่เช้าพี่น้องนะครับ ก็จะกลับไปส่งอีกที่อำเภออาจสามารถนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละ คือเก่านะครับ ลูกค้าบอกว่าให้ไปส่งเช้าแน่นะครับ ลูกค้าอาจจะมีออเดอร์อีกนะครับ ก็เลยบริการตั้งแต่เช้านะพี่น้องเนาะ นะ ก็บ่มีหยังหลายครับ FC นะครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้ากับ FC ให้ฟังเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่เฮาได้เบิ่งข่าวพี่น้อง แผ่นดินไหวจังซี้เนาะ คือโลกนะพี่น้อง ตอนนี้มันก็คือว่าล่ะ มันหาความแน่นอนอะไรไม่ได้นะครับ โลกเฮาอยู่นี่บางทีก็มีโรคระบาดจังซี้นะครับ เกิดขึ้น บางทีก็มีภัยพิบัตินะครับ ที่เกิดขึ้นเนาะ FC นะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ ยิ่งนะครับ ภาวะโลกเป็นอย่างนี้พี่น้อง มันก็เฮ็ดให้สินทรัพย์ที่มีราคานะครับ ก็คือนี่แหละ ทองคำที่เราได้ดูข่าวนะ ทองคำตอนนี้ก็บาทหนึ่งก็ 50,000 พี่น้อง ถ้าเมื่อสมัยก่อนนะ บาทละ 3,000 4,000 นี่ก็ โอ้ย ยังหาเงินซื้อยาก ตอนนี้บาทละ 50,000 นี่ ผมนี่คือสิบ่มีปัญญามาซื้อใส่ดอกพี่น้องนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรพี่น้องนะครับ ก็ถึงเราจะไม่มีทองนะครับ แต่เราก็ยังมีงานมีอาชีพที่ทำ แล้วก็ยังมีข้าวมีอาหารกินนี่แหละนะครับ คืออย่างว่าพี่น้อง ทองคำนี่มันเป็นสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงนะครับ ไม่ว่าจะเกิดสงครามนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะพี่น้อง สินทรัพย์นะ ทองนี่มันสิบ่ตกนะครับ ไม่เหมือนเงินพี่น้อง เงินนี้ก็ยังมีค่าเงินตกนะครับ ค่าเงินแข็งอะไร เฮาก็สิได้ยินข่าวแม่นบ่นะครับ แต่ทองคำเนี่ยจะไม่ได้ยินข่าวเลยนะครับ มีแต่ขึ้นแต่ขึ้นพี่น้อง แต่ยังว่าผู้มีมันก็ดีไป แต่ถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรพี่น้องนะ อย่าไปคิดอยากมีคือเพิ่นนะครับ คือสิ่งสำคัญของชีวิตมนุษย์นะครับ มันไม่ได้อยู่ที่เงิน ไม่ได้อยู่ที่ทองอะไรมากมายพี่น้อง ขอแค่มีหนึ่งอาชีพที่ทำนะครับ มีอาชีพแน่ มีที่อยู่อาศัยนะครับ มีแหล่งทำมาหากินนะครับ แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับ แค่นี้ก็พอเฮ็ดให้ชีวิตเฮามีความสุขแล้วนะครับ อย่าไปดิ้นรนนะครับ ที่อยากจะมีคือเพิ่น และผมมองนะครับว่าต่อไปนะครับ ในโลกอนาคตข้างหน้านะครับ FC นะครับ ผมมองว่านะครับ ไอ้สิ่งที่มีค่าต่อไปนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เงินใช่ทองนะครับ มันอาจจะเป็นทรัพยากรนะครับ ทรัพยากรน้ำนี่แหละนะครับ ทรัพยากรดินนี่แหละ ที่ตอนนี้นะครับ โลกนะครับ โลกนี่นะครับ กำลังขาดแคลน กำลังขาดแคลนยังไง แม่นบ่พี่น้อง ยกตัวอย่างง่ายๆ เมื่อก่อนนี่ น้ำนี่ น้ำดื่มน้ำใช้นี่ คือเราจะไปหาตักอยู่ไสก็ได้พี่น้อง ยิ่งหน้าแล้งอย่างนี้ยิ่งง่าย แล้วเราขุดสร้างนะครับ ขุดสร้างแล้วก็ตักขึ้นมากิน บางคนก็ไปล้างถ้วยล้างจานล้างชามก็ว่ากันไป ตามวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะครับ แต่ทุกวันนี้เป็นไงพี่น้อง เราก็มีประปาหมู่บ้าน ในมองอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ คือประปาเนี่ยมันก็สิอำนวยความสะดวก แค่เปิดก๊อกน้ำก็ไหล แต่ทุกวันนี้เป็นไงพี่น้อง พอถึงหน้าแล้งขึ้นมาปุ๊บ เอาแล้ว น้ำบ่มีแล้ว น้ำบ่พอกันใช้นะครับ FC นะครับ ก็ขนาดหมู่บ้านที่ผมอยู่นี่ 40 หลังคาเรือนเนี่ยนะครับ หน้าแล้งอย่างเงี้ย ยังขาดน้ำพี่น้อง บางปีนี่ยังมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ นับประสาอะไรกับหมู่บ้านที่ <coughs> 200 300 หลังคาเรือนแม่นบ่นะครับ อันนี้ผมว่าเป็นปัญหาแน่นอนนะครับ หรือบางทีนี่นะครับ น้ำไม่ไหลนี่นะครับ น้ำไม่ไหลหมู่บ้าน น้ำหมู่บ้านบ่ไหลนี่ เนื่องจากไอ้ปั๊มน้ำเขาเรียกว่าซัมเมอร์สเนี่ย มันไม่ทำงาน มันตายอย่างเงี้ย เป็นไงพี่น้อง กรรมการประปานี่โดนด่าแล้วครับนะ ทุกวันนี้นี่แหละ บางทีมันความสะดวกสบายนะครับ ความสะดวกสบายนะครับ ที่เฮาคิดว่ามันอำนวยความสะดวกชีวิตเฮาได้นี่ เมื่อมันไม่มีปุ๊บนี่ เฮาสิรู้สึกกระวนกระวายพี่น้อง รู้สึกเดือดร้อนนะครับ น้ำอาบไม่มีนี่นะครับ น้ำใช้ไม่มีนี่ นี่เป็นปัญหาเลยนะครับ เถียงกันเลยแหละพี่น้องเอ๋ยนะครับ กรรมการหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ซอยนี่โดนด่านะพี่น้องเอ๋ย น้ำบ่ไหลนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ <coughs> ที่เราพึ่งพาตนเองเนี่ย คือไหลไม่ไหลก็ไม่เป็นไรพี่น้อง เราก็อยู่ได้เหมือนกันพี่น้อง อินเทอร์เน็ตเนี่ย คือเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยมีหรอกอินเทอร์เน็ต แต่สมัยนี้เป็นไงพี่น้อง ถ้าไม่มี Wi-Fi ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตนี่ ทุกคนก็จะกระวนกระวายนะครับ คือมันมีความเคยชินที่ได้ใช้แล้วพี่น้อง นี่แหละ ผมก็เลยว่าต่อไปนะครับ ทรัพยากรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นดินเนี่ย จะมีค่ายิ่งกว่าทองนะครับ ดินนี่เหมือนกันพี่น้อง ยิ่งเกิดหมู่บ้านจัดสรรขึ้นเยอะๆเนี่ย สังเกตดูพี่น้อง หมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นเยอะๆนี่ ต้องใช้อะไรพี่น้อง ต้องใช้ดินปลูก ปลูกต้นไม้ ปลูกผักนะครับ คนซุมื้อนี้นะครับ ก็คิดว่านะครับ การอยู่บ้านจัดสรรนะครับ อยู่บ้านที่เขาสร้างขึ้นนำไปขายมันก็สะดวกสบายพี่น้อง แต่อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เฮาซื้อเพิ่นเบิดพี่น้อง เมื่อก่อนผมก็เคยอยู่ที่สมุทรปราการเนาะนะครับ ก็ ในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย บางทีมันก็เหมือนดีนะพี่น้อง แต่ว่าทุกอย่างมันก็มีแต่รายจ่ายทั้งนั้นพี่น้อง ก็ไปจะเป็นไอ้ค่าส่วนกลางเนาะ ค่าส่วนกลาง พวกค่าขยะ ค่าหยังต่างๆ นี่แหละ ค่าน้ำ ค่าอะไรอย่างนี้แหละ มองดูนะพี่น้อง ชีวิตน่ะ เฮาสิหาเงินไสมาซื้อเพิ่นได้ตลอดเนาะ นะครับ ผมก็ว่าอย่างนี้ ผมก็เลยคิดว่านะครับ ความมั่นคงของชีวิตนี่นะครับ ต่อไปน่ะ ทรัพยากรเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญต่อคนนะครับ ต่อโลกมนุษย์เลยแหละนะครับ นี่แหละสังเกตวิถีชีวิตเราง่ายๆ เรื่องน้ำเรื่องดินนี่แหละนะครับ ถ้าไม่มีน้ำเมื่อไหร่นะพี่น้อง ขาดน้ำเมื่อไหร่นี่เรียบร้อยนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำ ไม่ต้องว่าจะน้ำกินหรอกพี่น้อง แค่น้ำใช้นี่ก็เดือดร้อนแล้วนะครับ ลองคิดดูนะครับ FC ว่ามันเป็นคือผมว่าบ่นะครับ ในหมู่บ้านนี่นะครับ อาจจะเมื่อก่อนอาจจะง่ายพี่น้อง น้ำไม่ไหลเราก็ไปตักอยู่น้ำส้างเฮาก็ได้ ซุมื้อนี้บ่ได้พี่น้อง ไปตักน้ำไม่ได้ ไม่มีเวลานะครับ มัวแต่หาเงิน หาเงินมาทำอะไร หาเงินเพื่อมาซื้อสิ่งพวกนี้นะครับ สิ่งที่อุปโภคบริโภคของเรานี่แหละ คือชีวิตเฮาก็เหมือนกับว่าถูกให้เหมือนเป็นหุ่นยนต์นะพี่น้อง ให้ทำงานหาเงิน หาเงินก็มาซื้อ ซื้อแล้วก็ไปต้องเงินหมดก็ต้องไปหาเงิน ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ชีวิตมนุษย์ตอนนี้เนาะนะครับ เอานะครับ คลิปนี้ก็สิฝาก FC ไว้เท่านี้แหละนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ FC ที่มารับชมนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ อาจจะพูดเรื่อยเปื่อยบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ตามภาษาแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปส่งดินปลูกที่ในเมืองร้อยเอ็ดก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ